สวัสดีครับพบกับผมครูเอกครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้มาเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมเยอะนะครับเมื่อเช้าก็มีกิจกรรมตอนนี้เขากำลังเฉลิมฉลองตรุษจีนกันอยู่แจกขนมขนมกันอยู่ผมก็เลยมีช่วงว่างประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ ก็จะมาพูดถึงเลขกลุ่มนะครับที่เรา ติดตามกันทุกสัปดาห์นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับก็คือ อ่าเป็นกลุ่มที่ น่าจะเป็นกลุ่มที่ผมมองว่ามีปฏิภาณไหวพริบในเชิงที่สามารถแก้ปัญหาอะไร อ่า ล่วงหน้าได้ดีอ่ะได้ดีกลุ่มหนึ่งเลยนะครับแล้วเพราะว่าเลขทั้งคู่ ที่ที่มารวมกันเนี่ยมันเป็นเลขที่เกี่ยวกับไหวพริบปฏิภาณทั้งคู่นะครับ มันก็เลยจะออกมาในแนวที่ค่อนข้างที่แบบคล่องตัวสุดๆนะครับทั้งทั้งเรื่องของไอเดียและเรื่องของการขยับเอ่อเรื่องการเคลื่อนไหวตัว อะไรพวกนี้คือมันจะมีทั้ง ทั้งใช้สติปัญญาด้วยและต้องใช้ความเฉลียวฉลาดแล้วก็ใช้ร่างกายที่ ค่อนข้างจะคล่องตัวด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงมาดูกันนะครับก็คือ คู่ สี่แปดห้า ห้าแปดสี่นะครับผมให้ชื่อว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่า ไหวพริบปฏิภาณนั้นแยบยลนะครับอ่ะนะครับ มาดูเป็นด้านๆแล้วกันสำหรับคนที่มีเลขกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วจะสะท้อนเรื่องของการมีบุคลิกที่ค่อนข้างจะดู จะบอกว่าดูดูดูเงียบขรึมก็ได้นะครับหรือจะบอกว่าดูเป็นเชิงที่ ดูมีดูคล่องตัวก็ได้ เพราะอะไรเพราะเป็นเหมือนคนเป็นคนเงียบๆแต่ว่าหากจะทำอะไรแล้วเนี่ยบุคลิกเขาจะ ไปเลยเหมือนหายตัวได้อะ ทำปุ๊บทำเลยอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เจอคือถ้าเกิดว่าเขาหยุดให้เรามองเราก็สามารถมองได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคิดจะขยับตัวเมื่อไหร่นี่เราแทบจะไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหนอะไรอย่างนี้นะครับเป็นคนที่ โผล่เข้าโผล่ออกอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของวิธีการทำงานของคนคนนี้เป็นยังไง คนคนนี้มักจะใช้วิธีการที่เป็นเรื่องของเรื่องราวของ สติปัญญาความรู้ไหวพริบ คือขุดมาหมดอะอยากรู้อะไรเขาต้องได้รู้หรืออยากทำอะไรที่เขาทำไม่ได้เขาต้องได้ทำนะครับ คือหมายถึงว่า ไม่มีอะไรที่คนคนนี้ทำไม่ได้ ถ้าอยากจะทำนะครับไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วเวลาที่ลงมือมักจะ เกิดผลสำเร็จได้โดยเสมอเสมอนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมไม่ค่อยยอมอะไรจากราหูเองอยู่แล้วแล้วอีกอย่างมีทั้งพลังของการเรียนรู้พลังของการแสวงหาแล้วก็พลังของสติปัญญาจากสี่และห้านะครับแต่ตรงกลางนี่คือ ราหูเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยคือถ้าอยากทำแล้วมันต้องได้ทำแล้วเหมือนกับแบบว่า ได้ใช้ทั้งปัญญาได้ใช้ทั้ง ความคล่องเนี่ยไปแสวงหาสิ่งนั้นๆได้นะครับแต่ข้อด้อยของกลุ่มนี้ในเรื่องของการทำงานก็คือเขามักจะทำงานฉาบฉวยและมักจะ มันอาจจะต้องไป คือไม่ได้สนใจวิธีการสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้สนใจวิธีการสักเท่าไหร่ต้องเป็นแนวทางของเขาเองเท่านั้นแล้วถ้าเกิดแนวทางมันไปเบียดบังใครอะไรพวกเนี้ย เขาก็มองว่ามันเป็นผลของความสำเร็จเขาไม่ได้มองว่าเอ้ยมันจะต้อง อ่าประมาณว่า มันจะคือแบบมันจะต้องมี มีแบบเข้าถึงคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องคือเขาไม่ค่อยคิดเรื่องนี้นะครับแต่ถามว่าสิ่งที่เขาทำเขาต้องการให้คนอื่นเห็นผลงานของเขาโดยชัดเจน แต่ถามว่าเขาสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไหมผมว่า ผมว่าทำได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นแนวทางของเขาเท่านั้นแล้วแนวทางที่เขามองที่เขาวางมาก็ต้องเป็นแบบที่ชัดเจนเท่านั้นนะครับ คือชัดเจนในรูปแบบของเขานะถ้าเป็นคนอื่นถ้ารู้สึกว่าเขาแบบคนอื่นเข้ามาทำแล้วทำให้วุ่นวายเขาจะเขาจะปลีกตัวหนีออกจากสิ่งนั้นทันทีแล้วปลีกได้เร็วด้วยเพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำได้เองไม่ต้องอาศัยใคร ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วสามารถปลีกตัวได้อย่างแยบยลคือ เราไม่รู้ด้วยว่าเขาไปตอนไหนแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่า เขาไม่เอาเราตอนไหนอะไรเงี้ยเขาทำได้นะครับตรงนี้เขาทำได้ ถามว่าเฉลียวฉลาดไหมผมว่าน่าจะเป็นกรดนะครับน่าจะฉลาดเป็นกรดเลยล่ะนะครับ เสียงพินเตอร์ดัง <laughs> นะครับอ่ะโอเคนี่คือวิธีการงานแต่ก็อย่าประมาทนะข้อด้อยก็คืออย่าอย่าประมาทคนที่มีสติปัญญาขนาดนี้หรือมีความชำนาญขนาดนี้เนี่ย มักจะมีความ เขาเรียกว่าย่ามใจอยู่บ่อยๆเพราะไม่เพราะอะไรที่เขาทำแล้วมันทำได้ตลอดไงแต่ถ้าสัก สักครั้งหนึ่งที่เขาไปเจอคนที่เก่งกว่าหรือคนที่มีลูกล่อลูกชนที่มากกว่า บางทีเขาจะรู้สึกว่า บางทีมันด้วยความย่ามใจว่าตนเองเนี่ย เคยทำได้ตลอดแล้วไปเจอคู่แข่งที่ไม่นึกว่าจะทำได้เงี้ยถ้าถ้าติดประมาทคุณมีโอกาสที่แบบพลาดพลั้งได้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่า อย่าประมาทถ้าคนมีเลขนี้อย่าประมาทและอย่าคิดว่าทุกอย่างมันจะ สดใสตลอดเวลาชีวิตเราคนเรามีขึ้นมีลงเนาะถ้าคิดว่ามันสดใสตลอดเวลาก็ไม่ใช่ว่าคุณจะจะผ่านได้ทุกสถานการณ์นะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยเพราะว่า มันอาจจะติดประมาทเลินเล่อนิดนึงอ่ะยังไงก็ต้องก็ต้องระวังตัวนะครับตรงนี้ส่วนเรื่อง การเงินผมมองว่าหาเงินเก่งนะคนคนกลุ่มเลขนี้ถือว่าหาเก่งมีช่องทางในการหาเงินที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่หาได้แบบ ไม่ชอบเงินเล็กเล็กน้อยๆอ่ะไม่ชอบกระจิบกระจ้อยคือถ้าหาก็หาเป็นแบบ โป้งๆมาเลยหรือต้องเป็นผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆหรือเป็นผลประโยชน์ที่เห็นชัดว่าต้องได้จริงๆอย่างเงี้ยทำแน่นอนแต่ถ้าถามว่าห้าบาทสิบบาทเก็บหอมรอมริบอะไรเงี้ยเออเอาอะไรก็ทำเงี้ย ผมมองว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้ามองแล้วมันเป็นประโยชน์เขาอาจจะเอาแต่ว่ามันคือต้องเป็นประโยชน์เท่านั้นคือเป็นเชิงบวกเท่านั้นในแง่ของการเงินอาจจะดู ผมอาจมันไม่ได้เป็นเชิงงกนะครับมันเป็นเชิงที่แบบว่ามี มีช่องทาง หาเงินก็จะหานะครับมีช่องทางหาเงินก็จะหาก็จะทำอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ถ้าเป็นในมุมมองของเรื่องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นผมว่าเขาเข้ากับคนอื่นได้ดีเพราะเขารู้ว่าเหมือนเขาเขารู้เขารู้เราหรือรู้คนหลายๆทาง เขาสามารถเข้ากับใครก็ได้แล้วเขาก็ไม่กลัวนะครับเขาไม่กลัวว่าจะจะเป็นยังไงจะเป็นอะไร นึกออกใช่ไหมครับเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะเกิดอะไรแต่เขาเข้าใจว่าคือเขารู้ว่าเขามีลูกล่อลูกชนเขามีความรู้ความสามารถเขาทำได้อะไรเงี้ยแต่ถ้า ประมาทเกินไปก็ก็ระวังได้นะครับเพราะ เหมือนแบบคือสำหรับตัวเขาเองนะอย่าติดประมาทแต่ถ้าเกิดว่า สำหรับคนอื่นนะนะครับสำหรับคนอื่นนะ มันก็มันก็ต้องน่าคือถ้าถ้าคุณคือคนกลุ่มประเภทนี้ น่าจะแพ้สำหรับใจผมคิดนะน่าจะแพ้ความจริง น่าจะแพ้ความจริงใจอ่ะ คือถ้าคุณแบบเป็นคนจริงใจสมมติว่าเรื่องความรักนะครับถ้าเป็นคนเป็นคนจริงใจเนี่ย คุณเข้าหาได้เลยไม่ไม่ต้องกลัวคนกลุ่มนี้เลยเพราะคนกลุ่มนี้ เขาจะไม่เขาจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรกับคนที่จริงใจเนี่ย หรือคนที่มาอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ย แน่นอนผลตอบรับมันจะแบบว่าเฮ้ย ฉันอาจจะโดนว่าฉันอาจจะโดนอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าคุณจะมีเป็นความเป็นกระล่งกระล่อนอะไรในตัวมากมายแค่ไหนแต่ถ้าคุณทำสิ่งนี้ขึ้นมาถ้าคุณคิดว่าเออเขาจะอยู่ด้วยคุณไปตลอดแล้ววันหนึ่งเขาจริงใจแล้วคุณทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาเขาก็อาจจะหลีกหนีคุณไปได้โดยที่ มันไม่มีข้อแก้ตัวเพราะคุณไม่ดีจริงๆนึกออกใช่ไหม คืออาจจะบอกว่าเป็นเลขของคนกระล่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ภาพรวมก็ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันใกล้จะถึงวันตรุษจีนอาจจะเป็นวันวันตรุษจีนด้วยใช่ไหมเพราะว่าทีมงานเขาก็จัดครูจีนเข้ามาจัดให้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับมั่งมีเงินทองและความสุขนะครับคิดสิ่งใดให้สมบัติปรารถนาทุกคนนะครับคลิปนี้อาจจะมาเร็วน้อยนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องจัดงานเพราะมันมีคนมาตรวจโรงเรียนนะครับผมก็ต้องเตรียมงานเตรียมอะไรอาจจะไม่ว่างทำคลิปนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ